ขนาดนั้นอะ
เออ ไปละ
เฮ้ยทำไมวันนี้ทุกดูเป็นนักข่าวรุ่นรุ่นผมอะ
มันไม่ใช่
หลังๆเจอนักข่าวรุ่นเด็ก
บางคนก็อาจจะแก่กว่าก็ได้อันนี้
อุ้ยใส่มาด้วยอ่ะเขาใส่มาด้วยอ่ะ
อะไรคือปกติอ่ะมา
เอาธุรกิจล่าสุด
อุ้ยขอบคุณครับ ได้เหรอฝากได้เหรอ
ได้ เป็นมายังไงถึงไปทำมา โอ้
อ๋อคือจริงๆคือตอนนี้ทำร้านบะหมี่เป็นแบบกล่องพร้อมกินครับผม
เออ
เออคือคือจริงๆอ่ะเริ่มจากผมมีเพื่อนเป็นเชฟแล้วแบบผมอะอยากให้เขามาช่วยคือผมอะอยากทำอาหารของแม่ อาหารที่แม่ทำให้ผมกินบ่อยๆอ่ะ ขาย อะไรเงี้ยเลยเลยชวนเลยคุยกับคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบ ให้มาดูแบบให้มาดูสูตรมาดูเขาเรียกว่าเบื้องหลังบ้านให้หน่อยเพราะเราไม่รู้เรื่องไงแต่คุยไปคุยมาก็เลยแบบเอ้ยทำบะหมี่ขายกัน
เบื้องหลัง
เออทำบะหมี่กันเพราะเพราะผมอะชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากอยู่แล้ว ก็เลยถ้าสังเกตได้ในรายการจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบแทบทุกแทบทุกอี
ใช่
พี อะไรเงี้ยเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากแล้วแล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้ในตลาดมันจะเป็นแบบเส้นหมี่แต่เราอะชอบกินบะหมี่
มีคลุก
เส้นสีเหลืองก็เลยทำเป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่ที่มันสะดวกพร้อมทานออกมา
เป็นบะหมี่แบบไหน
ก็คือจะมีสองเส้นครับผมจะมีเส้นเส้นบะหมี่เป๊าะซึ่งหากินยากเป็นเส้นแบนกับบะหมี่เส้นกลมธรรมดาแล้วก็จะคลุกกับ หมูสับหมูชิ้นหมูเด้งแล้วก็ซอสสูตรของร้าน อะไรอย่างเงี้ยก็โปรตีนสูงด้วยสำหรับใครที่ดูแลสุขภาพ
อร่อยมาก
คือคือคือไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอาหาร healthy แต่แค่มันโปรตีนสูงเฉย
สูตรนี้ไปได้มายังไง
ๆก็คือก็คือเป็นสูตรที่คิดกันเองกับเชฟครับผมกับเพื่อนๆไม่เยอะครับผมเพราะว่ามันด้วยความที่เราพูดตรงแล้วมันก็มันเป็น
อืม ลงทุนเยอะไหมเนี่ย แบรนด์เนี้ย
Delivery เราไม่ได้มีหน้าร้านมันไม่ได้ต้องลงทุนมันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรใหญ่โตอะไรเงี้ยมันแถมแถมเราทำ Delivery เราเองก็สามารถทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันได้
อ่าแฟนๆถักฝากถามต้องกดยังไงถึงจะได้กิน
ก็เอ่อขอโทษด้วยช่วงนี้คือไม่อันนี้มัน
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะ
อ้าว
อย่าบอกนะว่าออเด
อย่าบอกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร์ยังไม่พร้อม
พร้อมพร้อมขายพร้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษด้วยคือช่วงนี้อาจจะอาจจะยากนิดนึง
เล่นเล่นตัวเหรอคะ
เพราะว่ามัน
ไม่ได้เป็นตัวเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเพิ่งเปิดมาประมาณเราเราเพิ่งเราเพิ่งเปิดมาประมาณเอ่ออาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆแล้ว
มันหมด
แล้วเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้คาดเราไม่ได้คาดหวังว่า
มันจะตอบรับดีขนาด
มันจะผลตอบรับดีขนาดนี้ตอนนี้ก็กำลังเร่งขยายการผลิตอยู่ครับผมคือตอนเนี้ย วีคแรกอ่ะเราตั้งใจคิดว่าวันละหนึ่งร้อยกล่อง
โอ้
แต่ว่า
มันได้มากกว่านั้นเหรอ
พอมันพอมันวีคแรกมันหมดเร็วมากพอมาวีคที่สองเนี่ยก็เลยขยายเป็นสองร้อย สองร้อยอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ยังมันก็ยังหมดเร็วอยู่
เออได้ได้ข่าวว่าทีมงานมีน้อยเหรอคะ
เออ ฮะ
ทีมงานมีน้อยเหรอคะ
ก็ต้องมันทุกอย่างมัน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 เร็วเกินที่เราจะข
มันใหม่ๆหมดเลย
โอ้โห
ยาย คือคือเราเราก็ต้องทุกวันนี้ก็เลยต้องรีบรีบหาคนเพิ่มหาอะไรเงี้ยครับ
เออ
มีเทคนิคไหมคะ ถ้าแบบถ้าจะต้องแบบสั่งให้ทานต้องเป็นยังไง
ก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สิบเอ็ดโมงก็เข้าแอปกดเลย จริงๆคือตอนนี้มันเปิดร้านอ่ะผมมีแอปหลังบ้านใช่ไหมก็คือพอ สิบเอ็ดโมงปุ๊บมันเด้ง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 ก่อน
เออไอยอดล่าสุดมันหมดภายในกี่นาที
เมื่อเมื่อเมื่อกี้ใช่
ใช่
วันนี้เลยนะนาทีหนึ่ง
เนี่ย แล้วใครจะได้กิน
อเล็กไม่ได้กินแล้วนะ
อย่างนี้คนตื่นมาสิบเอ็ดโมงไม่ได้ค่ะ
ไม่ คือเราก็ต้องพูดไปก่อนคือมันแต่เมื่อเช้าเมื่อกี้หนึ่งนาทีหมดจริงๆแต่ว่าก็คือก็คือ คืออนาคตมันจะง่ายขึ้นเพราะเราจะขยาย
เออ ขอโทษลูกค้าก่อนเลย
ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วย
เออ
แต่ว่ามันก็
ต้องรอก่อน
ต้องก็ต้องรอก่อน
รอบหน้า
ไม่ไม่คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงตั้งนาฬิกาไปเล็กว่ามีโอกาส
รอบหน้าเปิดเมื่อไหร่นะ
ครับผม พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมง
อ๋อ
เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมง
ก็คือใครตื่นสาย
พรุ่งนี้ก็เพิ่มพรุ่งนี้ก็เพิ่ม
ลงทุนเยอะไหมอเล็ก
เป็นคำถามที่เมื่อกี้เขาถามไปแล้ว
แรงมาก
ยอมยอมยอม
ก็ตอบพี่ก็ไปสิ
เล็ก
เอ้ยเออ
เดี๋ยวจะเพิ่มขยายการลงทุนบอกไปเลยว่าแบบ
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มมันไม่
ฉันไม่ได้ยิน
ตอนเริ่มไม่ได้ลงเยอะเพราะว่ามันเป็น delivery แต่ว่าพอเราต้องขยายอ่ะมันก็ต้องเริ่มต้องใช้ใช้มันก็เริ่มต้องใช้ทุนทุนขยายเยอะ
เออ
อ่าด้วยด้วยคนด้วยด้วยครัวด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องก็ต้องเริ่มลงทุนเพิ่ม
อ่ะ
คือเปิดเปิดธุรกิจเพราะว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือเปล่า
อุ้ย
มันก็เป็นหนึ่งในการเอ่อปูทาง
เออ
สู่อนาคตอันสดใส
เออ
แปลว่าพวกลูกค้าที่สั่งนี่คือเป็น
มีส่วนร่วมกับการ
เออมีส่วนร่วมสินสอด
ของคุณโบ
ก็เป็นไปได้
ไม่ต้องใส่ซองนะเราเราไม่ต้องใส่ซอง
งั้นพี่ซื้อบะหมี่ที่ไม่ใส่
แต่ว่าแขก
ซองนะ
ไม่ใส่ซองนะ
เออไม่เป็นไร
เออ
อาหารในงานน่าจะเป็น
บะหมี่ อ่า
ไม่ไม่คือตั้งใจทำธุรกิจเอาไว้ดีกว่า
ไม่ก็ ไม่ใช่คือคือเราเราเองก็คือช่วงนี้เลยก็ยุ่งมากอยู่แล้วในวงการ เพราะว่าเราเองก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังตอนเนี้ยก็ยุ่งมากเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอเราโตแล้วอ่ะ เราเราเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเราใช้ชีวิต สบายไปหน่อย เราไม่เคยเราไม่เคยเราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบ ต้องต้องสมองคิดเยอะอะไรแค่เนี้ยแต่พอตอนเนี้ยเราแบบ ได้แบบมาลงมือทำของกับมันเต็มๆจริงๆเนี่ยมันก็เราก็รู้สึกสนุกดีเราก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าพอเราได้ลงเอาจริงกับอะไรสักอย่าง เราเองก็ทำได้ครับ
แล้วทางโบเขาชื่นใจไหม
เขาก็บอกว่าเก่งมากเก่งเขาก็ชมเขาก็แบบเขาก็แบบให้กำลังใจด้วยเพราะเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือนอกจากถ่ายใช่ไหมนอกจากถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรพวกเนี้ยเราก็จะวุ่นอยู่กับมือถือคุยคุยตามงานตามนู่นตามนี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยจะวุ่นวุ่นนิดนึงเขาก็แบบเขาก็อยู่ข้างๆแหละว่าก็ก็ก็สู้ๆแบบเก่งมากอะไรเงี้ย
เขาทำตำแหน่งอะไร
โบครับ
ตำแหน่งอะไรเออเขามีตำแหน่ง
เป็นเออเป็นกำลังใจหลักครับผม
จ่ายเงินไหมจ่ายเงินไหม
ไม่ไม่ไม่
เออ
เออ นึกว่าเตรียมเป็นแบบ
กำลังใจละ
กำลังใจหลัก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห
เออ
เตรียมเป็นเท่าแก่เนี้ยปรุง
เดี๋ยวนะ
ช่อง
ตังเออ
แล้วอย่างนี้แล้วโบได้กินแบบรัดคิวเลยไหม
เออ
อะไรนะครับ
โบได้กินรัดคิวเลยไหมคะ
เออโบมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า อ่ะคิดอยู่คิดอยู่ตอบ
อ่ะ
เอาเอาแล้วนะ
อีกที
นะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เออ
กลัวลูกค้า
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วย
เออถูกถูก
คือคิว
คือคิวหนึ่งก็ต้องเป็นแฟนอยู่แล้ว
ก็มันมีคิวแรกอยู่แล้วใช่ไหม
ศูนย์โบคิวศูนย์เลย
อ๋อเขาไม่ได้คิวแรกเขาคิวศูนย์
เออไม่
โบไม่มีคิวอยู่แล้วอะ
หรือ
เป็นเป็นเออโบพอดีโบเป็น คิว คิว ซี
อ่า
หรือว่าร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ฮะ
ร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ไม่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ชอบกินบะหมี่อะไรขนาดนั้นก็
แต่บะหมี่สินะ
เออ
นานๆกินทีเหมือนกัน
เป็นคนแหละ
อ๋อ
เออเอาอย่างนี้มีเวลาให้เขาเหรอ
เออ
เพราะว่าแบบห่างไกลกันพอกลับมาอยู่ใกล้กันแต่แบบเอ้ยเราก็มัวเออมัวแต่
ก็ทำเออ
แต่ว่าก็คือ
ทำงานไง
ก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันเพราะว่าเราเราเองตอนอยู่ตอนอยู่ที่นู่นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกลับมาโบก็คือต้องลุยงานเหมือนกันเราเองก็ลุยงานเหมือนกันก็มีเวลาว่างก็ค่อยให้เวลาค่อยให้เวลาเจอกันแต่ว่าแค่ช่วงเนี้ยพอเจอกันผมเองก็แบบ
ยุงยุงยุง
มี เขางอนไหมเขางอนไหม
เขาไม่งอนเขาเข้าใจ
โดนวีนบ้างหรือยัง
ไม่โดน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 
มียังเสีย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 งสามมายังพี่เล็กอย่างเงี้ยมายัง
ยังยังยังเพราะเราบอกเขาเราบอกเขาว่าเออเดี๋ยวอนาคตนะถ้าเกิดมันไปได้ไกลนะหนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
โอ้ เออ
เออ
แพ้คำนี้
เออ
ทำไม
ไม่มันไปได้ไกลนะ
ซื้อของ เออ
ว่าเรา
เออหนูอยากได้อะไรนะ
เราอยากได้บ้านอยากได้รถอะไรอย่างเงี้ย
เออ หนูอยากได้พี่อะค่ะเออ
เออ
เออ
ต้องขายได้สักวันละแสนกล่องนะ
อ่าวันละวันละแสนไม่
ลวกลวกมันเลยใช่ไหมลวกมันเลยลวกเส้นมันเลย
เออ
วันละแสนกล่องปุ๊บยังไง ไปขอเลย
ฮะ
เออถ้าขายเออวันละ
โหถ้าได้วันละแสนกล่องนะ
เออ
เออมา
แสนกล่องเออ
พูดเลยพูดเลย
พูดพูด
เออพูดไว้
เร็วๆพูดเลย
พูด
พูดไว้
พูดเลย
พูดไว้
สักขีพยานเพียบ
พูดเลยถ้าได้แสนกล่องเราจะทำยังไง
พูดไว้ เฮ้ยมันมันขนลุกอยู่นะถ้ามันได้อะ
มันได้จริงนะ
เออ เออ
ผมสาธุก่อนแล้วเนี่ย
เออ
เอาวะ
วันละหรือว่า
แต่ว่า
วันละ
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 อ๋อวันละ
วันละ
โหดมาก
นี่ขายทั่วโลกเหรอ
เออ
เธออย่าไป
ขายให้ประเทศไทยก็ได้แล้ว
เธออย่าไปนี่นะมันได้นะ
เออ
ทำระบบหลังบ้านดี
ถ้าเกิด
ไม่จะทำอะไร
ต่อให้ไม่ถึงแสนน่ะ
เออ
ผมก็อยากอยู่ดี
เอออยากแต่งกับเขาอะเนาะเออ
พูดดีๆพูดดี
เอาเป็นว่าฝากด้วยครับผมเข้าไปติดตามได้ใน ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ Noods N O O D S T H ครับผมฝากด้วยครับผม
อ่าแล้ววันเกิดล่าสุดวัน
อ่าเอาวันเกิดละ
วันเกิดอ่ะ
เกิดแฟนสาวเรา
คะวันเกิด
เขาให้อะไร
ครับผม
เขาเปย์นะ
เขาให้สร้อยข้อมือ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะที่ใส่อยู่ป่ะ
ครับผม ใช่
เฮ้ย
โชว์โชว์โชว
ไหนดูซิ insert ซิ insert ซิ
เอ้
์
แสบตา
ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
มันไม่ใช่เราเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ฮะ
โอ้จับหูหน่อยจับหูหน่อยเออ
โอ้ยแสบตาเอาแบบเอาเอาเอาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจ เสยผมเสยผม
ฝั่งนู้นเรียกอะฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้นเรียกไงนะ
ปกติ เอ้ยปกติเราเราสายนี้เราแบบนี้เหรอเราแบบ
เราก็ใส่เราก็มีอ c เซสซอรี่ของเราบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
อ๋อ
feel Gen Z
ใช่
เป็น accessory Gen Z
เออเพราะมันมีความวิบวับมี
เออ ใช่พอได้ปุ๊บก็เลยต้องไปไปทำหน้าเลย
อ่ะฮะอ๋อให้มันดูเจนซีเหรอ
ให้มันดูแบบเข้ากับอ c เซสซอรี่ที่ได้มาซะหน่อย
หรอ
อ๋อ
หยอกหยอก
อันอันนี้มาที่เขาบอกว่าส่งมาส่งมาไม่ทันวันเกิดอันนี้หรือป่ะใช่
ใช่เสร็จไม่ทันอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยแต่มันมันสวยนะ
สวยไหมสวยเนาะ
สวย มันวิบวับมาก
อ่ะโชว์นี่นะโชว์กล้ามนิดนึงโชว์กล้ามกล้ามยังไงนะกล้ามแน่น
มันเป็นเพชรค่ะเนี่ย
เออ
เอ
เอ
คราวที่แล้วมีสัมภาษณ์ผมบอกว่าไม่บอกหรอกว่าอะไร
ใช่ใช่เออ
ใช่ จำได้เลย
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีสัมภาษณ์
เนี่ยอันนี้ต้องบอกอ่ะ เออ
เออ
เหรอ
เออไม่รู้จริงๆ
ก็เลยต้องบอกไง
ก็เลย
มางานวันนี้ผมแทบไม่รู้อะไรเลยนอกจากมาโปรโมทซีรีส์
ก็ใส่โชว์ไปเลย
เออ
เอา
ไม่รู้ว่าด้วยต้องมีสัมภาษณ์ผมก็เลยใส่มาไม่งั้นไม่ใส่มาหรอก
เออเราอยากอวดด้วยหรือเปล่า
ใช่ ใช่เหรอ เออ
อ้าวมีไหมล่ะ
อ้า แรงมาก แรงมาก
เขาอิจฉาเขาอิจฉาเออเขาอิจฉากันไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออ
หลายดอกอะนะวันนี้หลายดอก
กลับบ้านไปมีคนร้องไห้
หลายดอกละเออ หลายดอกละหลายดอกละเอออ่ะ
หลายดอกมาก
ครับผม
โชว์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 อีกที โชว์อีกทีมันมีความหมายทางใจกับเรายังไงบ้างสร้อยเพชรอันเนี้ยเออ
happy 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 ครับผม เขาเขา อย่าถามสิจำไม่ได้
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้ยจำไม่ได้
โบโบมีบอกว่าแบบอันนี้มันคืออะไรอะไรอะไร
อ๋ออันนั้น
อ่ามีความหมายใช่ไหม
เราเราไม่รู้ชื่อของมัน
อ๋อ
เขาเขารู้
อุ้ย
อุ้ย
เอาคืนเหรออ๋อเอาคืนเหรอ
อุ้ย
เออ
อุ้ยรัก
อ๋อคืนเหรอมันเป็นชื่อหินไงชื่อพลอยอะไรอย่างงี้เราจำจำชื่อไม่ได้
อ๋อ
เออ
เอออันนี้มันเป็นคู่ไหมเพราะว่าโบก็ใส่คู่ด้วยปะ
เป็นมีเอ่อโบทำไว้ก่อนแล้วมีคล้ายๆกันเฉยๆครับผม
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็อืม
แต่จำได้แบบ
ใช่ครับผมจำจำจำชื่อโบไม่ได้ก็แปลกแล้ว
เออ
หลายดอกเอาเอา
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ